ดีค่ะ นี่ก็จะเป็นโพสต์ลงนะคะสำหรับการลงคลิปนะคะ กำหนดไว้ให้ลงเวลาน่าประมาณ ตีหนึ่ง นะคะ ลองเทสเวลาดูนะคะ วันนี้ก็ สำหรับที่คุณอ้อลงนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะก็จะเป็นสำหรับใครที่จะดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็มีสินค้าจากกิฟฟารีนมาแนะนำพวกเราด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพของเราเกี่ยวกับ เลือดนะคะ ก็บอกว่าเลือดลมดีแถมมีรายได้สูงด้วยนะกับ COSANAL นะคะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้ไปช็อป COSANAL มานะคะ ก็เอามา2กระปุกเลยนะคะ เพราะว่าคุณอ้อทานไปแล้ว1กระปุกนะคะ มีความรู้สึกแบบดีมากๆสำหรับเจ้าตัว COSANAL ตัวนี้นะคะ คุณอ้อก็เลยจะมารีวิวให้พวกเราดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นให้มาดูจาก COSANAL ของเรานิดนึงค่ะ ของเจ้าตัวเป็น COSANAL จะเป็นของอาหารเสริมของ GIFFARINE นะคะ COSANAL Multi Plant Omega 3 Oil ตัวนี้เป็น สำหรับใครบ้างนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่เดี๋ยวเราอ่านเลยนะคะ ผู้ที่ต้องการดูแลเรื่องความดันเลือดและก็ไขมันในเลือดค่ะ อีกทีนะ ต้องการดูแลความดันเลือดและก็ ไขมันในเลือดนี่นะคะ 2 ก็คือเป็นคนที่ต้องการโอเมก้า 3 แต่ไม่สามารถรับประทานน้ำมันปลาได้ เนี่ย ก็ ทานตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ต้องการดูแลสุขภาพรอบด้าน ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีภาวะเมตาบอลิก ก็คือร่างกายมีการเผาผลาญอาหารที่ผิดปกตินะคะ ใครที่มีประมาณนี้ก็ทานตัว COSANAL ได้ค่ะ แล้วต้องการดูแลรูปร่างและผิวพรรณค่ะ คุณอ้อชอบข้อนี้มากๆเลยนะคะ ดูแลรูปร่างและผิวพรรณนะคะ ก็จัดไปค่ะ แล้วก็ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ก็ตัวนี้เลยนะ COSANAL ค่ะ ดูสรรพคุณแล้วนะคะ ใครท่านใดที่แบบคิดว่าแบบเราน่าจะดูแลเรื่องนี้ก็สามารถที่จะ ปรึกษาหรือสอบถามเกี่ยวกับ COSANAL ของ GIFFARINE ได้นะคะ ทำไมถึง COSANAL ถึงได้มีเหมาะสำหรับบุคคลเหล่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้แชร์หน้าจอให้พวกเราดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ ก็ตัว COSANAL ก็จะอุดมไปด้วยโพลีโคซานอลสารสกัดจากไข่อ้อยนะคะ มีโอเมก้า 3 จากพืชนะคะ ก็จะมีวิตามิน E วิตามิน D3 อันนี้ก็รับประทานเพียงวันละ1แคปซูล ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองให้แข็งแรงได้ทุกวันค่ะ เดี๋ยวคุณอ้อดูนะ มี ตัว COSANAL นี้ก็คือมีน้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน เนาะ มีน้ำมันเมล็ดแฟก น้ำมันงา วิตามิน E แล้วก็ โพลิ COSANAL สารสกัดจากไข่อ้อยนะ เมื่อกี้ที่พูดนะคะ แล้วก็วิตามิน D3 ซึ่งมีรวมอยู่ใน COSANAL แล้ว ดังนั้นก็ใครที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพเหมือนที่คุณอ้อบอกเนาะ ตรงการดูแลพวกความดันเลือดและก็ไขมันเลือด ต้องการแบบโอเมก้า3 แต่ว่าคือไม่ได้ทานน้ำมันปลา ทานน้ำมันปลาไม่ได้อย่างนี้นะคะ ต้องการดูแลสุขภาพรอบด้านเลย ต้องการใครที่มีแบบการเผาผลาญที่ผิดปกติ ระบบขับถ่ายไม่ดีอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ต้องการดูแลรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณก็ทานได้นะคะ แล้วก็ดูแลที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ดูแลสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ จะเห็นว่าวันนี้คุณอ้อก็มาอาจจะดูมาเด็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าลองโพสต์ดูในช่วงเวลานี้ ไม่ <laughs> ใช่สาเหตุอะไรนะคะ เพราะว่าเราแบบพอกลับมาจากมีธุระที่ศรีสะเกษแล้วปรากฏว่าคุณอ้อขับรถมาเหนื่อยๆก็เลยแบบพักก็เลยนอนเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ประมาณ2ทุ่มกว่าแล้วก็เลยแบบ เหมือนกับกันเราได้นอนไปแล้ว แล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา คือมันความตั้งใจแล้วก็เลยไม่อยากให้ผ่านเวลาไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้พวกเราดูมาดูเม็ดดูแคปซูลของเจ้าตัว COSANAL นิดนึงนะคะ เม็ดใสเลยนะ นี่ค่ะ ก็รับประทาน วันละ1แคปซูลก็พอนะคะ วันละ1แคปซูลก็ตอนไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ นี่ นะคะ คือทานแล้วรู้สึกตัวเบาๆแล้วน้องบอกว่าเอ้ยดูแบ๊วๆลงนะอย่างงี้น้องไม่เจอ ก็ยังไม่บอกน้องว่าเราทานอะไรนะคะ ก็บอกเดี๋ยวถ้ามันแบบพี่ทานไปอีกสักพักหนึ่งแล้วพี่โอเคเดี๋ยวพี่จะบอกพวกเรานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวนะ เม็ดก็จะประมาณนี้ค่ะ เม็ดก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวนะไม่เห็นต้องให้ดูให้แบบนี้ค่ะ ค่ะ เม็ดเล็กๆเองค่ะ นี่นะคะโอเค จะประมาณนี้ นะ ทานได้ค่ะ กระปุกหนึ่งอ่ะจะมีอยู่ กระปุกหนึ่งจะมีด้วยกัน30แคปซูลทานวันละ1แคปซูลก็คือ30วันก็คือเดือนหนึ่งอะค่ะ เดือนหนึ่งทานตัวนี้เลย นะคะเดือนหนึ่งทานตัวนี้เลยแต่มีแอบมีบางคนแบบว่า <laughs> ไม่ยอมแบบขอทาน2ก็ลองดูนะก็ลองดูนะคะถ้าดูจากส่วนประกอบแล้วก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรนะคะก็แค่เปลืองแค่นั้นเองนะคะอ่ะโอเคเนาะสำหรับ COSANAL ก็ผ่านไป ใครที่สนใจราคา COSANAL เป็นไงเนาะ COSANAL ราคาถ้าเป็นสมาชิกของเพื่อนๆนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่560บาทเพื่อนสามารถขายได้โดยซื้อจาก ในราคาสมาชิกก็คือ420บาทก็ไปขายใน560บาทก็ได้ทั้งกำไรแล้วก็ปันผลด้วย ได้กำไรแล้วก็ปันผลด้วยนะคะ ยอดปันผลที่เราจะเอาไปใช้ก็คือยอด PV เนี่ย 420 PV เลยก็คือราคาสมาชิกอะซื้อได้ 420 บาท ก็จะคิดปันผลให้เราอยู่ที่แต้มที่ 420 PV ซึ่งเราบอกว่าทีมของเราไม่ต้องทำอะไรนะ แค่ซื้อกินซื้อใช้สินค้าอยู่ที่ประมาณ 2,000 PV นะคะ ประมาณ 2,000 PV ต่อเดือน แล้วเราทุกคนก็สร้างทีมใช้สินค้าประมาณสัก10 คน แล้วรายได้มหัศจรรย์มันจะเกิดขึ้นนะคะ ครั้งแรกเลยก็คือถ้าเพื่อนมีเพื่อนอยู่10 คนใช่ไหมคะ แล้วก็มียอดซื้ออยู่รวมกันแล้วก็คือประมาณ 22,000 ใช่ไหม ก็ประมาณกลมๆก็ 25% ก็จะเป็นประมาณ 5,000 บาท ก็คือซื้อเราอะช็อปซื้อกินซื้อใช้แค่ 2,000 แต่เราต้องมีเพื่อน 10 คนนะ แชร์เพื่อนมาร่วมธุรกิจของเราด้วยทั้ง 10 คน แล้วก็จริงๆมันเยอะกว่านั้นได้ แต่ว่าไม่อยากให้พวกเรามากกว่านั้น หรือว่าน้อยกว่าในครั้งแรกที่ทำ มันทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็แบบรายได้เข้ามา มีปันผลเข้ามาอยู่ที่ประมาณ 5,000 ปันผลเขาจะทุกวันที่ 11 แล้วก็ 23 นะคะทุกคน แล้ว สมมติว่ามีปันผลเข้ามา 5,000 ใช่ไหมคะ เราซื้อแค่ 2,000 แล้วปันผลมา 5,000 นั่นคือเราทุกคนก็จะได้แบบนี้แหละ ได้กำไรถึง 3,000 ใช่ไหมคะ เราก็ คือสินค้าเราได้เข้าบ้านไปแล้ว แล้ว 2,000 แล้วก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะไปช็อปสินค้าต่อในคราวหน้า ส่วน 3,000 ก็คือกำไรเราก็ไปทำอะไรก็ได้ ถูกไหมคะ แล้วหลังจากนั้นคือเราสามารถที่จะแชร์เพื่อนให้มากกว่านั้นได้อีกด้วย แชร์ไปเรื่อยๆได้ ใครที่เจอคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ ใครที่แบบไม่ถนัดที่จะไลฟ์แบบคุณอ้อ สามารถที่จะแชร์คลิปวิดีโอของคุณอ้อไปได้เลยนะคะ ให้คุณแล้วใครที่ได้รับคลิปวิดีโอจากเพื่อน เวลาที่คุณสนใจที่จะทำธุรกิจของ GIFFARINE นะ คุณอ้ออยากบอกเราว่าเฮ้ยแบบไม่ต้องมาสมัครคุณอ้อนะคะ ให้คุณไปสมัครกับเพื่อนที่เขาแชร์คลิปวิดีโอไปให้คุณ เพราะเขาจะเป็นคนที่ มีบุญหนุนนำกันอ่ะเขาจะเป็นคนที่รักคุณแล้วก็ดูแลคุณเป็นอย่างดีมากกว่าที่คุณอ้อเลยนะคะ ก็อยากให้พวกเราอ่ะ อยากเห็นคนไทยเรามีสุขภาพที่ดี เราก็อยากเห็นคนไทยเรามีรายได้สูงขึ้นด้วยนะคะ ธุรกิจของ GIFFARINE อ่ะเขาเป็นธุรกิจเหมือนกับขายตรงด้วย แล้วก็บวกกับเครือข่ายผู้บริโภค ก็คือยิ่งมีทีมใช้สินค้ามากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะทำให้เราทุกคนก็มีรายได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ ในยุคสมัยเนี้ยพวกเราควรจะน่าจะคุ้นชินกับเรื่องของการขายตรง แล้วก็คุ้นชินกับเรื่องของการขายออนไลน์ คุ้นชินกับเรื่องของการ แต่ความสุดยอดของมันอยู่ที่คำว่าเครือข่ายผู้บริโภคนี่แหละ ที่ GIFFARINE ทำก็คือแบบ คนที่เราไปแนะนำแล้วใต้คนแนะนำของเราไปอ่ะมีใครบ้างที่เขาไปแนะนำต่อนะคะ ยอดคนเหล่านั้นยอดซื้อของคนเหล่านั้นก็สามารถส่งผลมาให้เราซึ่งเป็นผู้แนะนำของคนคนนั้นได้ด้วย แล้วไม่ใช่แค่ว่าเราที่จะได้ก็คือหมายถึงว่า เวลาเพื่อนๆเราไปทำเหมือนกันนะคะ ซื้อกินซื้อใช้สุขภาพเพื่อนเขาก็จะดียังไม่พอนะเขาก็พอเขามีทีมใช้สินค้ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะมีรายได้สูงขึ้นด้วย นั่นก็คือความมหัศจรรย์ที่เฮ้ยแบบทำไมคุณอ้อได้มาบอกพวกเราทุกคนนะคะ นี่ เมื่อกี้ยังพูดว่าอะไรนะ มีเพื่อน10คนถูกไหมคะ มีเพื่อนที่จะมาซื้อกินซื้อใช้10คนทำให้เรามีปันผลเข้ามาประมาณ 5,000 ถูกไหมคะ แล้วมันก็ได้กำไรแล้วซื้อ 2,000 แต่ว่าปันผลเข้ามา 5,000 ถูกไหมคะ แล้วต่อไปเนี่ยเพื่อน10คนก็ทำเหมือนกันกับเราถูกไหม เพื่อนก็ทำเหมือนกันกับเรา ก็คือซื้อกินซื้อใช้ แล้วเพื่อนก็แชร์เพื่อนแบ่งปันธุรกิจนี้ให้เพื่อนเขาด้วยอีกสัก10คนอ่ะคนละ10 10คูณ10ก็เป็น100กลายเป็นว่าทีมงานที่อยู่ใต้เพื่อนหมายถึงว่าทีมงานที่เพื่อนไปแนะนำทีมสายงานของคุณอ่ะก็จะเพิ่มเป็น100ถูกไหมคะ100แล้วซื้อคนละ 2,000 ก็กลายเป็นยอด 200,000 พอเป็นยอด 200,000 มันก็ทำให้ มีปันผลเข้ามาในธุรกิจของคุณก็คือประมาณ 50,000 บาทเนี่ยค่ะซื้อ 2,000 แต่ว่ามีเงินปันผลเข้ามาอยู่ประมาณ 50,000 อันนี้เอาแบบคร่าวๆง่ายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรละเอียดยิบเลยนะคะยังไม่รวมถึงประกันอุบัติเหตุที่ให้คุณด้วยนะคะคือซื้อกินซื้อใช้แล้วมีประกันอุบัติเหตุด้วยแล้วแบบสุดยอดเลยแล้วธุรกิจตัวนี้พอคุณสร้างทีมขึ้นมาทีมทั้งหมดสามารถส่งต่อเป็นให้เป็นมรดกให้กับทายาทของเราได้ด้วยนะนี่คือข้อดีมากๆของธุรกิจของ GIFFARINE ที่เราเอามาแนะนำพวกเรานะคะ เมื่อกี้ซื้อ 2,000 แต่ปันผลเข้ามาเนี่ยมันจะประมาณ 50,000 ถูกไหมคะนี่คือแบบที่มาของรายได้ที่สูงต่อไปแล้วเพื่อนเหมือนกันเพื่อน100คนก็ไปแนะนำเพื่อนละ10คนก็กลายเป็นเพื่อนแบบเยอะขึ้นถูกไหมคะแล้วยอดซื้อของทีมของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นทีเนี้ยรายได้หลักแสนมันก็จะเข้ามาเป็นการทำงานที่ง่ายๆมากเลยก็มีอยู่แค่นี้คุณเราก็เลยอยากให้ถ้าเรามุ่งผลที่จะสำเร็จ ในธุรกิจของ GIFFARINE ก็ คิดซะว่ายายที่ซื้อสินค้าในครัวเรือนซื้อกินซื้อใช้สินค้าไม่ว่าจะเป็นสบู่แป้งครีมยาสีฟันอาหารเสริมหรือ แชมพูอะไรต่างๆธุรกิจของ GIFFARINE มีอยู่ 2,000 รายการแล้วถามว่าราคาแพงไหมคุณเราเป็นคนหนึ่งที่เทียบราคากับท้องตลาดนะคะไปเทียบมิลลิกรัมเทียบมิลลิลิตรเลยก็ว่าได้บางอย่างแพงกว่าบางอย่างถูกกว่าไม่เกิน20 บาทหรอกนะคะแต่ถ้ามาซื้อที่ GIFFARINE มันจะทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีรายได้ด้วยมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีรายได้สูงขึ้นด้วยนะคะดังนั้นเป็นการลงทุนธุรกิจที่เราคิดว่าเป็นการลงทุนที่น้อยที่สุดด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการขนส่งสินค้าเรื่องของการแบบถ้าสั่งซื้อสินค้าเนี่ยง่ายมากๆตอนนี้แค่ไลน์ไปบอก น้องเขาที่สำนักงานก็จะแพ็คสินค้าให้ส่งแฟกซ์ให้เรียบร้อยเรามีหน้าที่แค่โอนตังค์ให้เขาแค่นั้นเองค่ะง่ายมากๆค่ะง่ายมากๆแล้วจะส่งสินค้าให้กับลูกทีมหรือว่าให้กับ อะไรอะลูกค้าของคุณก็ได้นะคะ โดยการ เก็บเงินปลายทางก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องมีเงินสำรองที่จะจ่ายในตรงนั้นด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจที่แบบชอบขายก็ขายได้ ใครชอบแค่ซื้อกินซื้อใช้แล้วก็สร้างทีมใช้ได้ วิธีการสร้างทีมใช้สินค้าเนี่ยง่ายนิดเดียว คุณออกมาพูดแบบนี้เหมือนคุณอ้อก็ได้ หรือถ้าคุณไม่ถนัดพูดทำไงคะ คุณแชร์คลิปวิดีโอไปให้เพื่อนได้ แล้วคุณอ้อจะลงคลิปวิดีโออยู่เรื่อยๆนะคะ ใครที่แบบ ใครที่เพื่อนส่งคลิปวิดีโอไปให้ เวลาที่จะเริ่มธุรกิจของ GIFFARINE ไม่ต้องมาสมัครคุณอ้อนะคะ ให้สมัครกับเพื่อนที่เขาส่งคลิปวิดีโอให้คุณ นั่นคือคนที่จะมีบุญหนุนนำทำให้คุณมีรายได้หลักแสนแล้วก็มีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้อ๋อเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงค่ะ คุณอ้อม จริงๆมาช็อปมาพร้อมกันนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง นี่เดี๋ยววันหลังจะมาชงให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกาแฟดำนะ เป็นกาแฟดำเป็น black coffee นะคะ ในนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน30 ซอง หมายถึงว่าเวลาทานก็ ถ้าเราทานวันละซองเนี่ยก็คือแบบได้1เดือนเลยนะ ในซองนี้ก็จะประกอบไปด้วยซองเล็กแบบนี้นะคะ พอดีพอดีกับที่เราจะชง1แก้วนะคะ ชง1แก้วสะดวกมากๆค่ะ คุณอ้อก็สามารถที่จะพกไปที่ทำงานได้นะคะ ไป1ซองแล้วคุณอ้อก็เติมอะไรอะเติม <laughs> น้ำผึ้งแล้วก็เติมมะนาวลงด้วย มันก็จะเป็น กาแฟ ที่แบบเราชอบในสไตล์ตัวนี้ก็อร่อยดี แล้วก็มีดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ เนี่ยก็คือ 30 ซอง ราคาตัวนี้คือ 140 บาท แต่ PV ของเขาจะน้อยนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือเราทานกาแฟอยู่แล้ว แต่เราก็เน้นกันที่แบบความรสชาติดี แล้วก็มัน ไม่อ้วนด้วยนะคะ ดีต่อสุขภาพสะดวกด้วยนะคะ นี่คือกาแฟ Black Coffee ของ GIFFARINE เนาะ ใครที่ชอบกาแฟดำตัวนี้มีอยู่ 30 ซอง ใน 1 ซองใหญ่นี้ก็ทานได้ 1 เดือนเหมือนกัน ราคาแพงไหมตัดสินใจเองเลยนะคะ แต่เราซื้อทานแบบเพื่ออะไร เพื่อเราจะเป็นคนมีรายได้ด้วย หรือมีสุขภาพดีด้วยนะคะ อีกอันนึงค่ะ บางคนยังติด 3 in 1 ใช่ไหมคะ ยังติด 3 in 1 ก็คือมีน้ำตาลด้วยนะคะ เป็นมี sugar ด้วยใช่ไหม แต่เราจะเป็นแบบ reduce sugar ค่ะ จะเป็นแบบ ลดน้ำตาลลงนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล อันนั้นกาแฟไม่ใส่น้ำตาลมาก อันนั้นจะเป็น รสชาติของ 3 in 1 ที่ไม่หวานมากนะคะ คือมีความหวานแต่ reduce ลงนะคะ ลดความหวานลงนั่นเองค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซองเขาจะเป็นแบบนี้ ราคาเดี๋ยวนะคุณต้องดูให้นิดนึงค่ะ อ่านดูโพย ตอนนี้จะอยู่ที่ 158 บาทนะคะ 158 ถ้าเป็นสมาชิกเหลือ 138 บาทนะคะ ราคาเต็มอยู่นี่158 แต่ว่าสมาชิกลดลงอีก 20 บาทก็เป็น 138 บาท อ๋อ เมื่อกี้สมาชิกจะเหลือ 120 นะ ตอนนี้สมาชิกเหลือ 138 บาท มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 30 ซองเช่นเดียวกันค่ะ ในนี้จะมี 30 ซองก็ถ้าทานวันละซองก็ 1 เดือนเหมือนกันนะคะ ก็ PV ตัวนี้ 25 P 20 PV ค่ะ ไม่ PV ไม่เยอะ แต่ว่าก็เราก็ทานด้วยความอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่อ้วน ไม่เน้นที่ความหวาน ก็ใครที่ชอบ 3 in 1 ของกิฟฟารีนก็มีตัวนี้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้แนะนำพวกเราเพียงเท่านี้แล้วกันใครที่สนใจที่จะเริ่มทานเจ้าตัว COSANAL นะคะ เพื่อสุขภาพดีรอบด้านนะคะ ดูเลือดลมดี ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แล้วก็ อ่ะมาลองต้องลองดูนะต้องลองดูรวมถึงธุรกิจของ GIFFARINE เลยนะคะ อยากลองก็ลองมาลองดู ถ้ายังไม่มีธุรกิจอะไรที่เราจะสร้างรายได้ให้สูงขึ้นได้ แล้วก็มาลองที่ GIFFARINE ดู เพราะว่าโปรเจกต์ของทีมเราก็คือมุ่งรายได้ละ100,000 บาทต่อเดือนเนาะสำหรับวันนี้ก็เจอพวกเราเพียงเท่านี้กันนะคะ ถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ รักนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ